สวัสดีค่ะเพื่อนๆทักทายยามดึกนะคะ จะ3 ทุ่มแล้วเนาะ พอดี วันนี้เหนื่อยนอนทั้งวัน ขายของบ้างนอนบ้างหลับ เมื่อคืน แค่ 5 ทุ่มครึ่งกลับมาจากวัด ช่วยพาขายกระทง ตอนหัวค่ำขายดีมาก พอดีกระทงวัดเราสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ ทางลงสะดวกอะไร ก็เลยทำให้แบบ มีคนเนาะอยากจะมาลอยเยอะ ถึงไม่มีการละเล่นก็คนก็มาลอยกันเรื่อยๆ บอกว่าเพลีย ทำมาหลายวันแล้วเนาะ ตั้งแต่ทำดอกไม้งอลวดอะไรเงี้ย ช่วยพี่สะใภ้ทำเขา ทำคนเดียวน้องบอกโอ้โหปวดมันในขาสองข้าง แต่ เหนื่อยสนุกได้บุญ กันนะเนอะเพื่อนๆมันแบบ เราช่วยได้ใจเนาะ โอ้เมื่อคืน กลับมา กว่าจะ อาบน้ำได้ดึก นอนตี 1กว่าหลับไม่อยากจะลุกเลยอะ <laughs> อากาศก็เย็นด้วยสบาย แต่ก็สนุกมัน ถึงจะไม่มีการละเล่นอะไรแต่มันก็เหมือนกับว่าอะไรอะ เขาก็มาทำบุญกันนะเนาะมีปล่อยปลา คือปลาเนี่ยกรมประมงให้มาบ้างแล้วก็ ทาง วัดก็คนนู้น20 30อะไรแล้วแต่ศรัทธาของเราอะ ก็ นั่นกันคือช่วยไปซื้อปลามาปล่อย ก็เอาเงินเข้าวัดอีกนั่นแหละ คือเหมือนเนาะความศรัทธาของเรา เหนื่อยสนุกได้บุญ <laughs> มันเป็นอะไรที่เนาะเรา ทำได้ก็ทำ เพราะว่า บุญไม่มีใครทำให้เราได้หรอกนอกจากตัวเราเอง ก็ช่วยทุกปี ช่วยแบบ อย่างนี้แหละ ช่วยกันแบบ คือแม่กับน้าเป็นมือทำดอกไม้ เราก็เอามาช่วยทำบ้าง มันก็เนาะก็เหมือนช่วยกันไปอะ แบบโอ้โห เป็นอะไรที่น่าประทับใจอะคน ชาวบ้านคนแก่อะไรเงี้ยเขาก็มาช่วยกันทำกระทง สนุกได้บุญนะเพื่อนเนาะมัน นั่น โอ้โห แต่เพลียเลยค่ะ 2 วันนั้น เรานั่งทำที่บ้านแล้วก็ไปทำที่วัด <coughs> วันหนึ่งแล้วเมื่อวาน ก็ ไม่ได้มีเวลาทำกระทงแต่งดอกไม้ แต่ง อ๋อแล้วก็ มาคุมขายอีกเราก็เนาะมันก็ ถึงเหนื่อยเราก็สนุกได้บุญนะเรา ผ่านไปอีกปีนึง <laughs> ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะแกเนาะคือลอยกระทง ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่กดติดตาม แล้วก็ กดไลค์ให้ และดูคลิปให้ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วมีอะไรบ้างนอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณจากใจจริง แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ได้เวลาพักผ่อนแล้วเนาะ <laughs> จะปิดร้านแล้วค่ะเพราะปิดร้าน3 ทุ่ม ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย